มามีห่มผ้าให้เตี้ยเขาตอนเปิดแอร์ แต่นี่มามีปิดแอร์ไปสักพักหนึ่งแล้ว ดูซิว่าร้อนหรือยังลูก ร้อนหรือยัง โอเคนะ เออ ไม่ต้องห่มผ้าแล้วไปนอนที่นอนไหมครับ สามทุ่มแล้ว มาป้ามามีไปส่งที่นอน ไม่เอาเหรอ จะนอนตรงนี้ กำลังสบายอยู่ตรงนี้เหรอลูกอะ <laughs> นี่นะตอนที่เจ้าขวานฟ้ากับเจ้าแดงอ่ะเขาแบบว่ามาเห่าไล่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนแถวนั้นอ่ะเขาบอกว่าเนี่ย เขาเป็นหมาจรที่เรียกเทศบาลหรือเทศกิจไม่ทราบอ่ะ เอ่อ มาจับไป ก็ไม่มาจับสักทีอะไรเงี้ย หมามีบอกไม่ต้องไม่ต้องนะ คือคิดว่าที่เขาไม่มาจับไปก็คงไม่รู้จะจับไปไว้ไหนอ่ะ จับไปก็คงต้องเอาไปฆ่านั่นแหละ หรือไม่ก็ไปอยู่แบบรวมๆกันน่ะ คือหมาจรที่ซอยอ่ะก็ไม่ดุหรอก จะดุก็แต่เฉพาะเวลาเจอหมา เนี่ยเจอเตี้ยอะไรอย่างเงี้ย เออ หมามีก็บอกเขาว่าจริงๆแล้วหมามีก็ให้อาหารหมาจรนะ ก็คือหมามีไม่ ไม่ ไม่มายนะ กับการที่เขาจะมาเห่าแล้วหมามีเข้าใจ ธรรมชาติของเขาอ่ะ เขาก็หวง ตรงนั้นน่ะบริเวณนั้นที่เขาอยู่ไงหมามีพยายามที่จะเป็นมิตรกับเขาอยู่ เออ ซึ่งหมามีก็ว่าหมามีก็เป็นมิตรกับหมาจรหลายๆตัวในซอยได้แล้ว ยกเว้นสองตัวนั้นน่ะ อืม ก็เลยบอกเขาว่าไม่ ไม่ ไม่ต้องเรียกเทศกิจเทศบาลอะไรมาจับนะ เออ แต่ยกเว้นไม่รู้เหมือนกัน เขาก็อาจจะมี บางคนไม่ชอบอะเนอะ แต่ว่าไม่เกี่ยวกับหมามีอะ ถ้ามีคนมาเรียกก็คือไม่ใช่หมามีอะ เออ ถ้ามีคนเรียกให้มาจับไปอะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง รู้สึกว่าจะมาใหม่ เออ เห็นอยู่สักพักหนึ่งแล้วแหละ ผอมเชียว หมามีเรียกมันว่าไอ้เจ้ากระติด เพราะมันตัวผอมกระติดเดียวเองอะ เออ สีดำๆ แล้วก็วันนี้พยายามจะให้ขนมอะ แต่เตี้ยก็จะแบบว่าเห่าเห่าเห่าเขาอยู่นั่นน่ะ เขาก็เลยไม่กล้ามากินขนมมาวิ่งหนีไปเลยอะเตี้ย เตี้ยหนูอะไม่ ไม่แบ่งปันหมาจรเลยอะ จริงๆแล้วหนูก็จะต้องนิสัยเหมือนขวานฟ้ากับเจ้าแดงอะเนี่ย เป็นอันธพาลอะใช่ไหม <laughs> อืม